สายลายออกจากเบรกเกอร์เข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปเข้าหลอดไฟนะครับ หรือสายลายเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปเข้าหลอดไฟนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์ทางเดียวเปิดปิดหลอดไฟ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์ทางเดียว ขั้วหลอด และหลอดไฟนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว สวิตช์ทางเดียวนะครับ จะมีรูการต่อใช้งานอยู่สี่รูนะครับ สองรูด้านบนก็จะต่อถึงกัน สองรูด้านล่างก็จะต่อถึงกัน เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์เข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปเข้าหลอดไฟนะครับ หรือสายลายเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปเข้าหลอดไฟนะครับ สายลายสายที่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านล่างหรือเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นขั้วหลอดการต่อใช้งานนะครับ สายลายจะเข้าตรงกลางของขั้วหลอดนะครับ สายนิวตันจะเข้าด้านข้างของขั้วหลอดนะครับ สายลายเข้าตรงกลางของขั้วหลอด สายนิวตันนะครับจะเข้าที่เกลียวของขั้วหลอดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟ สายลายนะครับจะเข้าจุดนี้นะครับ สายนิวตันจะเข้าที่เกลียวของขั้วหลอด สายลาย สายนิวตันนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว จะต่อเข้ารูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกันนะครับ สายลายเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว สายลายนะครับ เข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกด้านบนของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะออกรูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน เข้าด้านล่าง ออกด้านบนนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมาเข้าขั้วหลอดนะครับ จุดต่อใช้งานของขั้วหลอดนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นสายลาย ด้านข้างนะครับก็จะเป็นสายนิวตัน สายลายออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าตรงกลางของขั้วหลอดนะครับ ตอนนี้เราต่อสายลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะต่อสายนิวตัน สายนิวตัน สายสีฟ้าออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าขั้วหลอดนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายนิวตัน สายสีฟ้า สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าขั้วหลอดนะครับ ออกจากขั้วหลอด ก็จะไปเข้าบัตรบาร์นิวตัน ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on เบรกเกอร์ เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่าง ปิดสวิตช์ทางเดียว